สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนทำกระเป๋าหูไม้นะคะ วิธีทำเตรียมผ้าค่ะ เห็นไหมคะ วาดแพทเรียบร้อยแล้วก็ตัดผ้าเผื่อไว้เนาะ พี่ยังไม่ได้ตัดเล็มออกนะคะ จริงๆตัดผ้าเผื่อแค่ฝั่งละ1เซนนะคะ เอาแบบนี้ ตอนแรกเวลาลูกค้าได้แพทไปนะคะ แพทก็จะเป็นประมาณนี้ กับกระดาษขาวแล้วตรงหน้า ตรงด้านกลางเนี่ยค่ะ ตรงกลางเนี่ย พี่จะบอกว่าให้ พับทบนะคะ พอลูกค้าได้ไปลูกค้าให้ลูกค้าวาดอีก มันจะได้เป็นคล้ายๆเสื้อแบบนี้ค่ะ เนี่ย คล้ายๆเสื้อ เนี่ย ได้แบบนี้นะคะ ตัดอันนี้คือชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง ตัดมา2ชิ้นนะคะ พี่ก็ตัดมา2ชิ้นตามนี้ อันนี้ของพี่ได้แล้ว ไหมคะ หน้ากับหลังนะคะ พี่ก็วาดแพททั้ง2ชิ้น วาดแพทไว้ทั้ง2ชิ้นนะคะ วาดแพทไว้ ต่อไปชิ้นก้นค่ะ อันนี้ชิ้นก้น เดี๋ยวน้องก็จะได้ชิ้นก้นไปนะคะ ตัดมา1ชิ้น เป็นผ้าสีพื้นก็ได้นะคะ มันจะได้ตัดกันสวยงามนี่เนาะ ต่อไปเก็บแพทก่อน ทีนี้ก่อนอื่นเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยจะชิ้นที่เป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอะค่ะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังคือชิ้นนี้นะคะ ให้เราเย็บตีนผีห่างเนาะ เย็บรอบเลย เย็บรอบเลย เย็บเพื่อเป็นแนวให้จะได้รู้ว่าเวลา เดี๋ยวเวลาเย็บโค้ง เวลาทำตะเข็บ เราจะได้เห็นจริงๆว่า อ๋อ มันตรงเป๊ะกับตรงนี้นะคะ เพราะว่า คือด้านข้างอะไม่เท่าไหร่ แต่ห่วงด้านบน เพราะว่าเดี๋ยวจะโค้งไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นไปเย็บกันค่ะ เย็บปกติเลยค่ะ รอบ เย็บทั้ง2ชิ้นเลยค่ะ ไม่ต้องติดกันนะคะ เย็บชิ้นนี้ให้เสร็จแล้วก็มาเย็บชิ้นนี้ต่อค่ะ เดี๋ยวไปเย็บกันค่ะ เป็นไปได้ให้เย็บด้วยด้ายที่สีมันสีเดียวกับผ้านะคะ ติดผีห่างได้เลย เนี่ยก็คือให้ดูตรงโค้งเห็นไหมคะ ว่าที่ให้เย็บเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทำโค้ง เย็บประกบซับในทำตอนโค้งมันจะง่ายขึ้นค่ะ ไปเย็บกันต่อค่ะ ให้ดูนะคะที่เย็บเสร็จแล้ว เย็บโดยรอบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปตัด เผื่อตะเข็บมา1เซนทุกด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปชิ้นนี้ ชิ้นก้นนะคะ อันที่ฝั่งที่พี่วาดจะเป็นหน้าผิด เพราะฉะนั้นเราเอาหน้าถูกค่ะ ให้เราหยิบหน้าถูกชิ้นก้น กับหน้าถูกชิ้นหน้าหลังเนี่ยค่ะ มาประกบกันนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ประกบกันแล้วก็หาแนวเข็มกลัดหรือ ที่หนีบก่อนนะคะ เพราะว่า เวลาหาแนวมันจะหาแบบนี้นะคะ เวลาติดประกบก็คือเอาเข็มหมุดเนี่ยค่ะ เสียบเข้าตรงมุมนี้เนาะ แล้วมาเสียบมุมเนี้ย มุมเนี้ย มุมชิ้นนี้เห็นไหมคะ ตรงมุม ปุ๊บ นะคะ ให้ตรง แล้วมากลับด้านนะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ คือมุมประกบมุมเลยค่ะ นี่ เสียบบนนี้ปุ๊บ ไปดูฝั่งโน้นตรงไหม ถ้าตรงปุ๊บ ไปต่อ ถ้าไม่ตรงขยับ ปลดเข็มขยับนิดนึง ขยับผ้า ทีนี้มาดูตรงมุมด้านนี้นะคะ เอาเข็มปักปุ๊บตรงมุม ดูว่ามันตรงกับด้านโน้นไม่ตรงเห็นไหมคะ พอไม่ตรงปุ๊บเราขยับค่ะ นะคะ ทีนี้ พอได้แล้วก็เย็บเลย เย็บตรงเส้นนี้ เย็บตรงนี้ค่ะ เย็บให้มันติดกันจากนี่มานี่นะคะ ย้ำหัวย้ำท้ายให้เรียบร้อย ไปเย็บกันค่ะ นะพอจะเย็บปุ๊บมือกดนะคะ ปุ๊บเอาเข็มหมุดออก ปักเข็ม นี่ค่ะพอเย็บแล้วไหมคะทีนี้เราก็กลับแบบนี้เนาะ กลับมาดู ให้เราจัดให้ ตะเข็บหันไปด้านก้นนะคะ นี่ ปึ๊บ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บทับคิ้วหนึ่งทีค่ะ เวลาทับคิ้ว2 มิลค่ะ เห็นไหมคะ เย็บทับคิ้วคือเย็บทับอันนี้อีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ ทับคิ้วเห็นไหมคะต่อไปเอาอีกชิ้นหนึ่งมาค่ะ เอาชิ้นนี้มานะคะ อีกชิ้นหนึ่ง เห็นไหมเมื่อกี้ทับแบบนี้เนาะทับคิ้วแบบนี้ ชิ้นนี้เอาหน้าถูกขึ้นนะคะ ชิ้นนี้เอาหน้าถูกคว่ำลงประกบ ประกบปุ๊บพอประกบปุ๊บหา จุดเข็มกลัดเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะเข็มหมุด ตรงมุมปัก ถ้าไม่ตรงเลื่อนนะคะถอดเข็มหมุดออกมาเห็นไหมคะ ให้ตรงเหมือนกับเย็บชุดเลย เลื่อนนิดนึง ด้านหลังก็ตรงแล้วด้านนี้ก็ตรงแล้วไปต่อค่ะ ตรง นี่ก็ตรง พอตรงแล้วมาเย็บเลยค่ะเย็บประกบ หลังจากได้แล้วนะคะ ก็ มาให้ตะเข็บเนี่ยค่ะ กรีด ให้เรียบ แล้วก็ให้ตะเข็บอยู่ หันลงด้านก้นนะคะ แล้วก็มาเย็บ ทับคิ้ว 2 มิลอีกทีหนึ่ง ไปทับคิ้วกันค่ะ ให้ดูนะคะ ตกลงแล้วได้แบบนี้เนาะ ได้แบบนี้ ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ เดี๋ยวเราจะ ติดผ้ากาวกันนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะติดผ้ากาว ให้ลูกค้ารีดก่อนนะคะ รีดให้เพื่อผ้ามันเรียบ รีดนะคะ ขอแนะนำถ้าผ้าของลูกค้าเป็นผ้าโพลีนะคะ ผ้าโพลี ผ้ากันน้ำ เส้นใยเขาจะเป็นโพลีเอสเตอร์ เพราะฉะนั้นให้รีดด้านในนะคะ ผ้ากันน้ำ ถ้ามันโดนความร้อน สารที่เคลือบกันน้ำจะเสียนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะรีดได้ ต่อเมื่อเอาผ้าคอตตอนนะคะ คลุมทับ แล้วรีดนะคะ ไฟกลางค่ะ คืออันเนี้ยพี่ก็รีดของพี่ปกติแหละ แต่พอมาตรงนี้เนี่ยพี่ก็จะหาผ้าคอตตอนนะคะ มาคลุมทับ แล้วก็รีดนะคะ ไฟกลางนะ รีดให้มันเรียบ พอรีดให้มันเรียบเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพอเรามา ติดใยสติกเกอร์ ก็จะสวยขึ้นนะคะ เหมือนได้เสื้อหนึ่งตัวค่ะ จริงๆแล้วมันคือกระเป๋าหนึ่งใบนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ไม่ต้องตกใจเนาะ งั้นเดี๋ยวไปรีดกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ รีบเริ่มมองเห็นแล้วยัง เห็นไหมคะ พอทบออกมาเห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ พอกลับออกมาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรีดกันค่ะ ต่อไปมาดูนะคะ หลังจากไปรีดมาแล้วนะคะ หลังจากไปรีดมาแล้ว เราก็จะได้1ชิ้นแบบนี้ นะคะ พอได้1ชิ้นแบบนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปตัดใยกันนะคะ วิธีตัดใยที่ง่ายที่สุดก็คือว่าเอาแพทเทิร์นที่ได้ไปเนี่ยค่ะ ไปทาบบนใย นะคะ เอาแพทเทิร์นที่ได้ไปทาบบนใย แต่เวลาตัดนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใยเป็นชิ้นเดียวกันโดยเอาแพทเทิร์นนะคะมาต่อกัน แบบนี้ค่ะ ตัดแบบนี้เสร็จปุ๊บ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ เอาแพทเทิร์นในครึ่งเนี่ยค่ะ มาต่ออีกด้านหนึ่ง นะคะ ให้เอาแพทเทิร์นไปทาบ พอแพทเทิร์นทาบปุ๊บ เราจะได้ใยมา ใยมาอย่าเพิ่งมาตัดนะคะ อย่าเพิ่งติดเท่านั้นนะคะ ให้ตัดใยเล็กกว่า แพทเทิร์น1เซนค่ะ ให้ตัดใยนะคะ เล็กกว่าแพทเทิร์น1เซนหรือครึ่งเซนก็ได้ค่ะ เพราะ ถ้าตัดเท่าเลยเนี่ย เดี๋ยวเวลาเย็บเนี่ย มันจะติดปัญหา นะคะ เพราะฉะนั้นแพทใยจะต้องเล็กกว่าลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเย็บเสร็จ เดี๋ยวเราไปประกบกับซับในแล้วมันต้องตลบกลับ ทีนี้มันจะมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปตัดใยให้เล็กกว่านะคะ อย่าลืมเนาะ ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเสร็จเนี่ยค่ะ พี่ก็จะตัด ให้มันเล็กกว่าครึ่งเซนหรือ1เซนนะคะ ได้มาแล้วค่ะ อันนี้เทียบไปดูเนาะ จะเล็กกว่าเส้นที่เราเย็บไว้หน่อยหนึ่งเห็นไหมคะ เนาะ แล้วเวลาติดค่ะ เอาหน้ากระดาษสีน้ำตาลลงนะคะ ลงแบบนี้ปุ๊บ นี่เราก็กะ พื้นที่ติดให้เรียบร้อย ต่ำมานิดนึง ต้องไปหาติดบนโต๊ะกว้างๆเนาะ อันนี้พี่ทำให้ดูบางส่วนนะคะ ทีนี้วิธีติดก็คือลอกอันนี้ออกมานะคะ ลอกปุ๊บ ยังไม่ต้องลอกออกหมดนะคะ ลอกแบบเนี้ย หน่อยหนึ่งปุ๊บ ติดใช่ไหม ลงล็อกไหม เรายังลอกไม่หมดนะคะ ลอกแค่นี้เห็นไหมคะ เราก็มาเล็งพื้นที่ อ๋อ ตรงนี้ได้แล้ว ได้แล้วปุ๊บ เราก็จัดวางให้เรียบร้อย พอจัดวางให้เรียบร้อยปุ๊บ มืออีกมือนึงกดนะคะ มือเนี้ยกด มือด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงกระดาษสีน้ำตาลน่ะลงมา พอดึงลงมามันก็จะมีพื้นที่กาว เราก็ค่อยๆรีดไปนะคะ ทำบนโต๊ะ ใหญ่ นะคะ ไปติดกันค่ะ อ้าว นะคะ ติดมาแล้ว นะคะ พี่มีคลิปวิดีโอสั้นๆ เดี๋ยวลงให้หน้าเฟซนะคะ วิธีการลอก วิธีการติด แล้ววิธี ถ้าเกิดว่าผ้ามันย่นเราก็ดึงออกค่ะ ดึงขึ้นมา แล้วก็มือจัดผ้าไปใหม่นะคะ ต่อไป วิธีการต่อไปนะคะ เอาปักประกบแบบนี้นะ ให้ด้านถูกหันหน้าประกบกันเนาะปึ๊บพอประกบปุ๊บ เตรียมเข็มหมุดค่ะอีกแล้ว เตรียมเข็มหมุด มาเจาะตรงเนี้ยค่ะ มาปักตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่มันเป็นเส้นที่เราวาดแล้วก็ที่เราเย็บอะค่ะ แล้วก็เป็นข้อต่อของระหว่างก้นสีพื้นกับสีลายนะคะ ทีนี้ก็ไปเสียบตรงกับตรงขอบที่เราเย็บตามแพทเลย เนี่ย ตรงแนวเส้นที่เราเย็บตรงโน้นแล้วก็ที่มันต่อระหว่างตัวก้นกับตัวกระเป๋าเนาะ ไหมพอเสียบแบบนี้ปุ๊บเราก็ดูให้มันตรงกัน ข้างล่างตรง ข้างบนเส้นเย็บตรงนะคะ ตรงนี้พี่เบียดนิดนึง ติดเบียดนี่ให้ตรงตรงไหม ถ้าไม่ตรงขยับนะคะ ขยับขยื่นนิดนึงให้มันตรงไหมคะ ต่อไปตัวอีกตัวหนึ่งเอาตรงนี้เลย ตรงปลายค่ะ ตรงมุม มุมชิ้นนี้กับมุมชิ้นโน้นต้องเท่ากันเนี่ย เห็นไหมคะ ถ้าไม่เท่ากระเถิบค่ะ ดึงตึงดึงให้มันขึ้นมาอีกชิ้นล่าง ตัวนี้เนี่ยได้แล้ว เนี่ยค่ะ มุมนี้ปุ๊บ มามุมนี้ต่อค่ะ ล็อกไว้ มุมปาก อันนี้พลาดนิดเดียว กระเถิบชิ้นล่างนิดนึง นี่ค่ะ ไหมคะ พอเย็บแล้วมันเวลาประกบอะค่ะ เราก็ดูว่ามันตรงมันง่ายหน่อยนึง ต่อไปมาดูตรงนี้ พอเราล็อกไว้ตรงนี้เสร็จ ตรงที่มันข้อต่อเนาะ เรามาดูมุมนี้นะ นี่ตรงไหม ถ้าไม่ตรงก็ขยับนิดนึง นะคะ ถ้าตรงแล้ว แบบนี้ปุ๊บ เอามือกดเลยก็ได้ค่ะ มือกดเลย มือกดแล้วเริ่มเย็บเลย ให้ดูนะคะ ถ้าตรงไหนมันเบียดเบียดนะคะ เบียดเบียดก็อย่าไปเย็บใยเท่านั้นเองนะคะ มุม เย็บมาจบตรงนี้ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านค่ะ ไปทำอีกด้านหนึ่งด้วยเนาะ
ด้านนี้
นะคะ ให้ดูเนาะ ไม่ตรง ปึ๊บ คือที่เราล็อกไว้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวตัวต่อ ตอนต่อ ตอนพอเย็บประกบแล้วตรงรอยต่อมันจะตรงกันเนาะ ทีนี้อีกอันหนึ่ง พอทำตรงนั้นเสร็จแล้วมาทำตรงนี้ค่ะ ตรงชิ้น ค่ะ แล้วทีนี้เย็บเลยค่ะ เย็บจากตรงนี้เนาะ มาจบตรงนี้นะคะ ไปเย็บกันค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จ เห็นไหมคะ ได้แบบนี้เสร็จ ให้ทำแบบนี้นะ กางออกกางกระเป๋าออกปุ๊บ นี่ ให้ทำแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บตรงนี้กัน ตรงปาก เย็บด้านนี้ก็ได้ ด้านไหนก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้มาทำอีกด้านหนึ่งค่ะ นี่เห็นไหมคะ ด้านนี้ ปึ๊บ เอาไปเย็บ เดี๋ยวก่อนเย็บดูก่อน ด้านโน้นโอเคไหม โอเค นะคะ ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้กลับด้านออกมาได้เลย เอาด้านนอกออกมานะคะ หลังจากกลับมาแล้วให้มาเช็คดูว่า ด้านข้างรอยต่อสองด้านตรงกันไหมนะคะนี่ ผลงานของการปักเข็มหมุดเราเป็นยังไงบ้าง นี่ยังไงก็ยังเหลื่อมอยู่จืดหนึ่งนะคะ ทีนี้อันนี้เราได้ด้านนอกแล้ว ชิ้นนอกนะคะ ต่อไปเป็นการเย็บซับใน ซับใน ลูกค้าจะใช้ผ้าสีเดียวกับด้านนอก ตรงก้นนี้ก็ได้ หรือจะใช้ผ้าลายดอกแบบนี้ก็ได้ แต่ ขออนุญาตนำเสนอตรงที่ว่า ไม่อยากให้ไปใช้ซับในลายผ้าอื่นแล้ว เพราะว่ามันจะไม่แมทกัน เพราะว่ากระเป๋าทรงนี้เดี๋ยวตรงเนี้ยค่ะ ตรงขอบเนี่ยเขาก็จะเห็น คือเขาจะเห็นชิ้นผ้าค่ะชัด เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นลาย โดยการใช้ลายเดิมของเขาทำเป็นซับในไปด้วย หรือไม่ก็ใช้ผ้าสีพื้นทำซับในมันก็จะทำให้ดูดีขึ้นนะคะ วิธีทำซับใน ให้ตัดผ้า เป็น ชิ้นเดียวเหมือนกับตัด แผ่นใยเมื่อสักครู่อะค่ะ แต่เอาเท่าแพท พอเอาเท่าแพทปุ๊บ ไม่ เอาเท่าแพทปุ๊บ พอเอาเท่าแพทปุ๊บก็เอามาเย็บด้านข้างสองข้าง แล้วก็ก้นเย็บตัดตรงก้นเหมือนเดิมนะคะ ส่วน ซับใน ลูกค้าจะทำช่องซิปหรือไม่ซิปอันนี้ แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ อันนี้พี่บอกคร่าวๆไว้ก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวจะสอนอีกครั้งหนึ่ง แต่อันนี้คือวิธีการบอกคร่าวๆไว้ก่อนเนาะ เพราะงั้น เดี๋ยวพี่ไปเตรียมผ้าทำซับในกันค่ะ